สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรงค่ะ
เปิดคลิปเสียงไมค์คุยอะไรกับน้องแม็กซ์เวลล์สุดซึ้ง ฟังแล้วน้ำตาซึม ยืดยาวเป็นมหากาพย์ไปแล้ว และดูเหมือนว่าจะยังไม่จบง่ายๆในเร็วๆนี้สำหรับปมปัญหาที่เกิดขึ้นระหว่างพระเอกหนุ่มไมค์พิรัชต์กับนางแบบอดีตภรรยาอย่างสาวซาร่า โดยเมื่อไม่นานมานี้ฝ่ายชาย ได้ถอนคำร้องขอเป็นบิดาโดยชอบด้วยกฎหมายไปแล้ว แต่ดูท่าเรื่องจะยังไม่จบง่ายๆ เมื่อมีการปล่อยทั้งแชทหลุดของทั้งสองฝ่ายหรือล่าสุด กับคลิปเสียงการทะเลาะกันโดยระบุว่าเป็นการทะเลาะของไมค์และซาร่า ซึ่งซาร่านั้นได้ออกมาเปิดใจผ่านรายการว่าตอนนี้ตนเองได้คลอดลูกสาวอีกหนึ่งคนเป็นที่เรียบร้อย ชื่อน้องเอมิลี่ อายุ สอง เดือน ซึ่งเป็นลูกของเธอกับนายแบบหนุ่มชาวรัสเซีย ชื่อว่าวาดิม และล่าสุดนั้นทนายเจมส์นิติธรทนายประจำตัวของไมค์ได้โพสต์คลิปเสียงที่ไมค์ได้ส่งหาน้องแม็กซ์เวลล์โดยโพสต์ได้ระบุแคปชั่นว่าสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารัก ขอมอบให้แม่ยกพ่อไมค์พิรัชต์และน้องแม็กซ์เวลล์ครับ โดยในคลิปเสียงนั้นไมค์ได้พูดกับลูกชายว่าแม็กซ์เวลล์ daddy รักแม็กซ์เวลล์นะครับ คิดถึงแม็กซ์เวลล์มากๆนะครับ ซึ่งน้องแม็กซ์เวลล์ก็ได้ตอบกลับมาว่าแม็กซ์เวลล์ก็คิดถึง daddy ครับ นั่นเองล่ะค่ะ